ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผม นี่ก็ออกมากับทีมงานเนาะครับเนาะ มาอยู่3-4ต่อครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ ครับ มาครับอาจารย์ต้องอาจารย์นิครับผม มีอาจารย์เซียนพะเนียดเพิ่นอีก คนหนึ่งนะครับไปครับเดี๋ยวเราย่างไปหาหมายใส่ครับพี่น้อง
มันขันอยู่หันบ่ เอาเข้ากันย่องใส่กันจะเข้ากันเดี๋ยว นี่แหละมันคู่กันอยู่พวกเนี่ย เออมันใส่
ครับ
อยู่น้ำเรื่องเดียว เดือดทำไมก็หาย
ตกน้ำตกน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แค่ร่มเสียงไงครับ โอ้ ติดนิ้วพอดีครับพี่น้อง
มันคือบ่ยอมแกะเชิงเลยติ คน เจติกี้
โอ้ครับพี่น้องตอนนี้
ต่อเพื่อความสนุกได้แล้วก็ปล่อยว่าซั่น
ก็ร่มเสียงใหญ่นะครับเนาะ มาตามอยู่สองมือ เมื่อวานลงมาแล้วติดหลุดครับ ครับสงสัยเพิ่นสิเลี้ยงลูกนะครับเนาะ ครับเราก็สิ ปล่อยนะครับ ให้เพิ่นไปทำหน้าที่เพิ่นครับผมครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม ไปแล้วไปแล้ว